แต่ก็สิเว้าหลายก็บ่ได้นะครับ บางคนก็ ถ้าผมเว้าหลาย เดี๋ยวบางคนเขาสิตกใจนะครับ ออกมาทักท้วง จะเห็นเว้าเฉพาะในเขตบ้านของผมนี่แหละครับ หมาเจ็ดแปดโตครับ บวกกับหมาคนอื่นเห่าจนบ่ได้หลับได้นอน ก็เลยลุกมาเบิ่ง ลุกมาเบิ่งแล้วก็มาห้ามหมาบ่ให้มันเห่าหลาย ก็มันรำคาญครับ เว้าก็บ่คล่องปานใดนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยกระฉับกระเฉงปานใดมื้อนี้ อดนอน เพราะว่าได้ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็เพื่อสิหลับอีกก็หลับยากครับ นี่ครับ บรรยากาศภูเขาครับ ก็คือสิบ่มีหยังหลายนะครับ ก็คุย เดี๋ยว <coughs> เว้าหลาย เดี๋ยวสิมีคนตกใจเนาะ เอาแบบธรรมดานะครับ ยังเบาๆ ก่อนครับ ถ้ามีเหตุการณ์หยังมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิคุยให้ FC ฟังอยู่นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ก็มีคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตหมอลำที่บ้านกกอก ผมก็แค่ไปดูนิดๆ นะครับ ก็คือก็สิมีการฟ้อนรำนะครับ บนหน้าเวที ผมก็เลยให้แม่เจ้าบ้านเพิ่นไปนะครับ เพื่อสิได้ปล่อยเพิ่นบ้างครับ <laughs> ปล่อยให้เพิ่นไปมีความสุขกับการร้องการรำ ผมก็เฝ้าบ้านแล้วก็ทำงานอยู่บ้านนะครับ บ่ได้น้อยใจหยังได้ครับ ก็คือให้แม่บ้านเพิ่นไป ให้แม่บ้านเพิ่นไปในงานครับ ซอยงานนำ เพราะว่ามีโรงทาน มีหั้นมีนี่หลายอย่างเนาะครับ ก็คนไปคิดว่าไปหลายอยู่ครับ เพราะว่าบ้านกกอกเฮานี่มันคนน้อย บ่แม่นบ้านใหญ่นะครับ ถ้าบ้านที่อื่นมันก็สิเต็มไปเบิด ถือว่า 40-50 กว่าคนไปนี่ก็ ถือว่าหลายครับ แต่ว่าบางคนเขาก็บ่ได้ไปนะครับ อาจจะมีธุระทำอะไรที่อื่นนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็ม่วนกันครับ บางคนก็ตกใจกับการทำคลิปของผม อาจสิมาติเตียนบ้างครับ ผมก็เอาแบบเว้าน้อยที่สุดแบบนี้นะครับ